อืม ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ พี่หนีเพื่อนมาหาแล้ว คนดี เอาลูปโอ้โห โปโลมึงเตรียมตัวไว้ไอ้โปโลมึงเตรียมตัวไว้มึงเตรียมตัวไว้ โปโลมึงเตรียมตัวไว้มึงเตรียมตัวไว้
ทำไมครับสุดหล่อ
อะไรนะครับ
สุดหล่อทำไมครับ
พูดกับผมนะครับ
ใช่ครับ
ยืนพิงเหรอครับ
พิงตอนนั้นไม่เจ็บหรอครับมันแข็งๆมาพิงเราไหม
อืมคุณจะซื้อผมเหรอครับ
ฮะ
จำไม่ได้นะครับเสียงคุณยังเด็กอยู่เลย
เราโตแล้วนะ
โตแล้วครับ
โตแล้วนะครับ ถึงเสียงจะเด็กแต่ตัวเป็นผู้ใหญ่
โตแค่เนี้ย
ใช่โตแล้วครับ
โตแค่ไหนครับ
โตมากเลย
มากไหน มากมากหรือว่าไม่มาก
มากมาก มากมาก
สนใจสินค้าหรือเปล่าครับจะซื้ออะไรครับวันนี้
ไม่มีอะไรบ้างครับ
หรือจะมาหาหนุ่มๆข้างในครับ
ไม่เอาครับ
ทำไมครับ
แค่นี้
หึ ไม่สนใจหนุ่มๆสักหน่อยเหรอครับ
ไม่สนครับ
อ้าวคุณลูกค้ามาบ่อยไม่ใช่เหรอครับ เอาไม่ใช่เหรอครับผมหรือว่าผมจำผิดหรือว่ารถสีเดียวกัน
ไม่เคยมานะคะที่นี่
อ๋อโอเคครับผมน่าจะจำผิดครับขออภัยครับเป็นลูกค้าใหม่เหรอครับเนี่ย
อืม
หึ
อืม ใช่ครับ ผ่านทางมาเห็นคนยืนพิงอยู่ มันสะดุดตา ก็เลยลองแวะทักดู
สะดุดตานี่คือสะดุดแบบไหนครับ
สะดุดใจ
หึ
สะดุดใจ
สะดุดได้ไงครับ
สะดุดตาสะดุดใจ
ผมไม่ได้ไปเดินเล่นบนหัวใจคุณนะ
แบบ แบบ my type เลยอะ
หึ
แบบสเปคเลยอะ
ผมพูดอะไรวะเนี่ยผมไม่รู้เรื่อง
เห็นคนยืนพิงอยู่
อ่าซื้ออะไรครับจะซื้ออะไร
ซื้ออะไรครับ
หึ
ไม่ซื้อ
อ้าว ไม่ถามเลยเหรอว่าผมขายอะไร
คุณขายอะไรล่ะเราถามไปแล้วอะ
ยังครับยังไม่ถาม
ถามไปแล้ว
ผมขายไก่ครับ
ไก่
ไก่ย่าง
ไก่ย่างเหรอครับ ไม้ละเท่าไหร่ครับ
เท่าร้านอื่นเลยครับแต่ว่าเล็กกว่านิดนึง
ร้านอื่นเหรอ
ใช่ครับ
ขอดูหน่อยได้ไหมครับว่าอันเท่าไหร่
อืมไม่ดีกว่าผมไม่ให้ดูหรอกครับต้องมัดจำ10%ของสินค้าครับ ถึงจะได้ดูของ
เท่าไหร่ครับ
2,000ครับ ไม่ใช่สิผมน่าจะดูเลขผิดไปมึงนะ185ครับ185 1850ไม่ใช่2,000ครับ1850โอเคขอบคุณครับผม หน้ามีอะไรติดเหรอครับ
น่ารักจัง
อืม
ซื้อไก่แถมพ่อค้าไหมครับ
คุณ คืออะไรครับไม่มีนะครับอันนี้คือมัดจำนะครับยังไม่ได้ซื้อนะครับ
พ่อค้ามีแฟนยัง
อะไรนะครับ
พ่อค้ามีแฟนหรือยังครับ
ไม่เคยมีครับ มีอะไรหรือเปล่าครับถามแปลก
จีบได้ไหมครับเนี่ย
ๆคุณสนใจในตัวผมเหรอครับ
สนใจครับ
สนใจแบบไหน
สนใจแบบ ชอบอะ
เราเพิ่งเจอกันนะครับเมื่อ5 นาทีที่แล้ว
คนมันใช่ยังไงมันก็ใช่ครับ ไม่ว่าจะเจอกันกี่นาทีที่แล้วมันก็ใช่
อืม
ชอบก็คือชอบ
คุณถืออะไรมาครับเนี่ยมือข้างขวา
ปิด ครับ ตุ๊กตา
ผมขอไปหลังร้านได้ไหมครับ
หืม
ผมขอได้ไหม เอาไปหลังร้าน
คุณอยากได้เหรอ
เอาไปหลังร้าน
เราให้ไม่ได้อ่ะ
ผมแซวเล่นครับแซวเล่นแซวเล่น เมื่อกี้เราคุยกันถึงไหนนะครับ ผมว่าเดี๋ยวคุณไปจอดรถข้างในดีกว่าเดี๋ยวผมขับให้ไหมครับผมเป็นนี่ครับ วอลเล่วอลเล่รับบริการวอลเล่
ได้ครับ เอาให้นะครับ
150ครับ ขอกุญแจด้วยครับผม
ให้แล้วครับ
โอเคครับ ตึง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  อ้าว เรียบร้อยครับผมล็อกรถด้วยนะครับ รถคันนี้มีเซ็นเซอร์ด้วยเหรอครับเมื่อกี้ผมถอยแล้วมีเสียงรถถอยหลังด้วย
มีเสียงอะไรครับ
มีเสียงถอยหลังของรถครับ
เสียงถอยหลังเป็นยังไงอ่ะ
อ้าวเมื่อกี้ผมได้ยินนะครับรถคุณคุณไม่รู้เหรอเนี่ย
ไม่รู้ครับ เสียงมันเป็นยังไงอ่ะ
หืม
เสียงมันเป็นยังไง
ก็เสียงเซ็นเซอร์ถอยหลังอะครับ
ไม่เคยได้ยิน
เอ้า
อยาก ทำให้ฟังหน่อยได้ไหม
ผมต้องถอยรถใหม่ครับ150ครับ
ทำเป็นเสียงไม่ได้เหรอครับ
เซ็นเซอร์รถ ครับผมไม่ใช่เสียงครับ
เออทำเป็นตีดตีดตีดอย่างนี้ใช่ไหม
อ่างั้น คุณขึ้นรถเลยครับนั่นแหละ ไปที่รถครับ แล้วก็ลองฟังเสียงเซ็นเซอร์ดูว่ามีหรือเปล่า เดินหน้าครับเดินหน้าครับเดินหน้าไปสุดเลย โอเคครับแล้วก็เข้าเกียร์ถอยหลังครับ เอ้า
ไม่เห็นมีเลย
เอ้าทำไมไม่มีครับ
แต่ว่าเมื่อกี้มี
เมื่อกี้มีอะไรครับ
อ๋อรัดเข็มขัดหรือเปล่าไม่
คุณถอยชนทำไมครับเมื่อกี้ร้านผมพังเลยนะครับ
ขอโทษครับ เท่าไหร่ครับแต่ค่าเสียหาย
ลองขึ้นใหม่ครับมีเสียงเซ็นเซอร์นะผมว่าเสียงเป็นหน้าเสียงนี่ด้วยนะตั้งค่าเสียงได้ด้วยเหมือนเปลี่ยนสวิตช์เป็นเสียงผู้หญิงได้ด้วยครับ
มันไม่มี ใช่เหรอ มันไม่มีนะ
ใช่ครับ
เนี่ย
มีครับมี
เราไม่ได้ยินอ่ะ
อ้าว อ๋อผมน่าจะหูฝาดหรือเปล่าครับ เอา
<chuckles> มันไม่มีจริงๆ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวน่าจะได้ยิน ถ้าเวลาผมไปขยับรถให้น่าได้ยินครับ เมื่อกี้คุณได้ยินเหรอครับ
นี่ครับ
ว่ามันมีเสียงอะ
ไม่ได้ยินครับ
อ้าวครั้งแรกอะนะ
คุณได้ยินเป็นเสียงแบบไหนอ่ะ
ครั้งแรกกับคุณได้ยินไหมครับ
ไม่ได้ยินจริงๆ
เออก็แต่ว่าผมได้ยินนะ ไม่เป็นไรครับไว้รอบอื่นก็ได้สรุปว่าคุณมาทำอะไรตรงนี้ครับคุณผู้หญิง
อ๋อ มีคนถ่ายรูปมาตรงนี้เราก็ต้องมาครับ
อ่ะแล้วเราคุยกันถึงไหนแล้วครับเมื่อกี้
เพราะว่าเราชอบคุณ
หืมไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อินเนอร์
ไม่ใช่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 ครับ
ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับไม่ใช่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  อย่า
ใช่